พี่น้อง เดี๋ยวครับ โอ้ โอ้ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ย กัดเต็มปากบ่น้อ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห <laughs> โอ้ มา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 เดี๋ยวจะหลุด มามาครับเร็วๆอู้ อู้ นี่เกือบบ่ได้มึง เออ ทกปะทกกระสูบใหญ่พี่น้องสูบใหญ่กระสูบใหญ่โอ้ เกือบบ่ได้ โอ้ มาทาไหม โอ้ แตกแล้วครับแตกแล้วโอ้ สูบใหญ่ครับ โอ้ประมาณ สี่ห้าขีด โอ้แตกแล้ว ว่าจะได้ครับ โอ้ โอ้โอ้ ใส่ถุงก่อนครับ ใหญ่มากครับ สูบใหญ่